ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 6 จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานมอบทุนสนับสนุนการศึกษาของมูลนิธิคุณพุ่ม ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ให้แก่เด็กออทิสติก และเด็กพิการด้อยโอกาสทุกประเภท ที่ครอบครัวมีฐานะยากจนประจำปี 2566 จำนวน 111 ทุน เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของเด็กเหล่านี้ ให้ได้รับพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกายจิตใจ และโอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกับเด็กปกติทั่วไป ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัย นายสุชาติ ทีฆสุ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครั้งที่ 8 สุโขทัยเกม โดยวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน มีนักเรียนนักศึกษาในสังกัดสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ทั้ง 17 แห่ง เข้าร่วมแข่งขันกีฬาสากล 9 ประเภท และกีฬาพื้นบ้าน 3 ประเภท กีฬาแห่งมิตรภาพครั้งนี้ จะช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสถาบัน และส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรงห่างไกลจากยาเสพติด นายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่ผู้นำชุมชน และนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคพิจิตร ร่วมกันคิกออฟจัดทำสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาบึงสีไฟ ที่บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์บึงสีไฟ เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้ประชาชน 3 กลุ่มวัยคือ กลุ่มเด็กและเยาวชน กลุ่มพ่อแม่ผู้ปกครอง และกลุ่มผู้สูงอายุภายในเขตเทศบาลและนอกเขตเทศบาล ได้เข้ามาใช้สถานที่ทำกิจกรรมเสริมสร้างพัฒนาการต่างๆ ปิดท้ายที่คณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ประชุมครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 มีนายอลงกตวรกีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนางสาวฐานิตาแจ้งชัดประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมหารือเรื่องสื่อสารที่สำคัญในประเทศและด้านต่างประเทศ อาทิ การรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศและดิจิทัล เฮลท์แคร์ความก้าวหน้าทางการแพทย์ระดับโลก เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร สร้างการรับรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนตามเป้าหมายที่กำหนดไว้